สวัสดีครับผม ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องของบุญรอดดั้มTeamนะครับ เมื่อวานนี้ติดธุระเลยไม่ได้ถ่ายเจ้าก้านยาวให้ดูครับ วันนี้เรามา ติดตามเจ้าก้านยาวกันครับว่าไปถึงไหนแล้วบ่อลูกนี้ โอ้โห เดี๋ยวมาดูมุมด้านยาวก่อน นี่ฮะ งานเหมา ของทีมงานยังไม่เสร็จนะครับของทีมงานบุญรอด เราก็ อาศัยเทข้างนอกไปด้วย งานเหมาไปด้วยครับ ตอนไหนถ้ามี งานเทข้างนอกเราก็จะตัก ตอนไหนถ้าไม่มีงานข้างนอกเราก็จะลงงานเหมา คือว่า มันก็ได้ทั้งสองทางเลยนะฮะนี่ฮะ โอ้โห นี่ยังไม่ slope นะ เดี๋ยวถึงช่วง slope ตอนไหนเดี๋ยวให้ดูการดึง slope ของเจ้าก้านยาวครับเสียเต้ย นี่เอาแบบตัดตรงดิ่งให้ดูก่อนนี่ โอ้โหเสียเต้ยดิ น่าจะไปแทงสนุกนะ ตัดสตรงเลยสายตาดี ยังหนุ่มยังแน่นก็อย่างนี้แหละฮะ ถ้าเป็นผมนี่นะ โคตรแล้ว ไม่รู้ว่าอะไรคดนะ คดแล้วนะโอ้ย เบรกไม่อยู่ไม่เป็นไรครับเรามีกำบังไว้ให้ ไม่ต้องกลัวตกบ่อครับถ้าเบรกไม่อยู่ก็ชนตรงนั้นแหละกำแพง เลยเอาซะตกใจเลยมาอย่างจู่โจมเลยหัวหน้าเบิร์ดเรา อ่ะนี่ก็บังลุยนู่นกับหัวหน้าวาย เดี๋ยวเราไปดูใกล้ๆกันดีกว่า ไปถ่ายตรงหน้าเสียเต้ยเลยฮะ แต่ผมว่าระดับนี้แล้วคงจะไม่อายกล้องแล้วแหละ เพราะว่าผมถ่ายเป็นประจำ แต่ไม่กล้าเล่นกับผมแค่นั้นเอง ไม่กล้าแย่ หรือว่ากลัวจะโดนหักเงินเดือน อันนี้ผมก็พูดแซวไว้นะ ไม่แย่ผมมาดีแล้ว แย่มาเดี๋ยวผมจะ ไม่กล้าเข้าใกล้อีก นี่ฮะทางขึ้นเขา นี่ดูหน้าวายมาแล้ว อย่าเบิ้ลใส่หน้าล่ะ นี่ทางไต่เขาขึ้นไปฮะ โอ้โห บรรยากาศยามเย็นพระอาทิตย์ส่องเริ่มตกลงแล้วครับพระอาทิตย์เริ่มตกลงแล้ว เดี๋ยวไปดูด้านนี้กันดีกว่า ทุกชั้นจะต้องมีระดับนะฮะดูดิ ลอกซะเสมอเริ่มเลยลอกซะเรียบเลยฮะ นี่ก็อีกชั้นหนึ่งนะนี่ก็เหลือไว้ดึงสโลป นี่ อ้าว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  ตกใจหมด นึกว่าจะสวิงมา ถ้าสวิงมาดูแล้วโอ้โห นี่ แต่ละชั้นแต่ละชั้นครับอย่าให้ดู นี่ก็อีกชั้นหนึ่งนะ แหมมีการชักร่องไว้ให้ด้วย ที่ชักนี่เพื่ออะไรครับ ตอนนี้น้ำมันยังซึมอยู่ เวลาน้ำมันซึมมันก็ตกลงร่องนี่เลยฮะแล้วก็ไหลลงบ่อ นี่ไม่อยากให้มันไหล ตรงบริเวณนี้ครับเดี๋ยวเวลาวิ่งดินมันจะยากหกล้อมันจะลื่น ก็ให้มันไหลลงเนี่ยแหละไหลลงร่องนี่แหละ แล้วก็ออกลงบ่อไป อ่ะนี่ฮะ น้ำที่ซึมลงมานี่ใสนะ นี่เห็นไหม ท้ายรถเจ้าก้านยาวนี่ใสเลยฮะ มารอบนี้ ทำแบบมีระดับครับทำแบบมีระดับไม่เอาแบบนู้นไม่เอาแบบด้านข้างทางนู้น ดึงสโลปเอียงเลยยาวๆไม่เอาครับทำเป็นชั้นๆเอา เจ้าของก็ว่า แต่ละชั้นนี่ความลึกก็อยู่ที่ประมาณ3 เมตรนะฮะนี่3 เมตรแต่ละชั้น ชั้น1ชั้น2ก็ว่ากันไปชั้น3ก็ว่ากันไป นี่ อ่ะเต็มแล้วครับเต็มแล้ว หัวหน้าเบิร์ดเรา โอ้โห นี่ ชั้นต่อไปนี่รับรอง เจอหินแน่ดูดิสีแดงๆเริ่มโผล่ให้เห็นแล้ว หินเป็นก้อนแดงๆครับ นี่ ชั้นต่อไปเป็นชั้นบททดสอบอาร์มของเจ้าก้านยาวครับ ทีนี้แหละ ช่างบอกว่า ไม่ล้าวแล้ว ไม่ฉีกแล้วแต่จะหักเลยว่างั้น <laughs> โอ้โหอย่าให้ถึงขนาดนั้นเลย ดามหุ้มดามข้างในแล้วหุ้มพร้อม ไม่มีล้าวแล้วบอกถ้าจะมีอีกทีคือหักไปเลยว่างั้น โอ้ยใจคอผมก็ไม่อยากให้หักหรอก อย่าลองดูบททดสอบของเจ้าก้านยาวนะในชั้นต่อไปครับนี่ในชั้นนี้แหละ ถากให้มันเสมอก่อน แล้วก็ลงไปเอาอีกชั้นหนึ่งนะ เอาให้มันสุดๆไปเลย งานนี้ เวลาเจอ ดินแข็งๆนี่รู้สึกว่า ปั๊มจะเริ่มหอนแล้วนะ เจ้าก้านยาวนี่ แต่ยังหอนไม่มากเท่าไหร่แต่มีอาการเริ่มหอน อย่ามาแซวผมนะว่า นี่ จะได้ยินเสียงนะ อ๋อหน่อยแต่ถ้าไม่เจอดินแข็งก็จะไม่หอน อ่ะเต็มแล้วครับบังลุยเต็มแล้ว โอ้โหทางนี่ ขึ้นไปแล้วครับบังลุยขึ้นไปแล้ว อ้าว นี่ มันจะเจอน้ำแล้วนะทำยังไง กบกลับคืนไหม หรือจะเปิดให้น้ำมันไหลลงมา เดี๋ยวไปดูน้ำกันว่ามันใสไหม นี่ บิดเลี้ยว ออกทำไมอ่ะ นี่ เดินค่อมเลยว่างั้น เดี๋ยวดูน้ำก่อนดูน้ำก่อนนี่ น้ำใสดีนะเฮ้ โอ้โห ไม่รู้ว่าดื่มได้หรือเปล่า แต่ผมไม่กล้าทดสอบหรอก นี่ อ่ะเดี๋ยวเรารอรถหกล้อแป๊บหนึ่งรอหกล้อแป๊บหนึ่ง มีใครมาบ้างอย่าง อ่ะพาเดินมาก็เห็นน้องนัดพอดีเลย นี่มาละ จะต้องมาเบรกก่อนนะ เบรกแล้วค่อยเปลี่ยนเกียร์ ให้เป็นเกียร์ต่ำ หรือว่าแกกลัวเบรกไม่อยู่น้องนัดเรา ไม่ต้องกลัว เสียเต้ยเรามีกำแพงกั้นไว้แล้วนี่กำแพงกั้นอยู่แล้ว ไม่ต้องลงบ่อไม่ได้ลงน้ำ นี่ ไปเรื่อยๆเหมือนกันนะน้องนัดเนี่ย เขาได้เที่ยวหนึ่งน้องนัดก็ได้เที่ยวหนึ่งนะเวลาเช็คเที่ยวมาแล้วนี่ ไม่เคยน้อยหน้าเขานะ ไม่เคยอยู่ดับบวยนะ แต่อยู่ระดับกลางๆ น้องนัดเรา ถึงไหนถึงกัน คุณเข้าได้ ฉันก็เข้าได้น้องนัดว่า เข้าไปเทนะ เข้าไปเทที่แคบๆอ่ะ อย่าว่าเข้าอะไรอีก ก็ยังถือว่าชั้นนี้ยังเป็นดินที่ยังสวยอยู่นะ ดินออกดินดาล้วนขาวครับ ยังไม่ถือว่าขี้เหร่เท่าไหร่ แต่ไอ้ชั้นรองลงไปดิ ขี้เหร่แน่ผมว่านั่นแหละ ผมจะเอาไปโรงงานเหมาฮะ ไอ้ชั้นขี้เหร่แหละ เพราะอะไรมันเต็มไวด้วยแล้วก็คนไม่ค่อยอยากจะเอาก็ด้วยชั้นต่อไปแหละ มันเลยจำเป็นต้องไปโรงงานเหมา ไอ้ชั้นดินสวยๆนี่ก็ ยังคนพอเอาได้อยู่ อ่ะเดี๋ยวเรามาฟังเสียงน้องนัดกันดีกว่า ฟังเสียงท่อนะไม่ได้เสียงน้องนัดร้องเพลง ดูดิว่าน้องนัดจะขึ้นไหวไหม ไหวอยู่แล้ว นี่ถ้าใครเอาน้ำมาราดหน่อยสนุก โอ้โห พระเดชพระคุณท่าน แสบแก้วหูเลย นี่ถ้าใครมีเอาน้ำมาราดหน่อยคงสนุกน่าดูเนี่ย คงจะลื่นเลยฮะ อ่ะนี่ใกล้เวลาเลิกงานแล้วนะครับเดี๋ยวคลิปนี้ผมขอจบเพียงเท่านี้ก่อน ขอบคุณมากครับที่เข้ามารับชมช่องของบุญรอดดั้มTeamครับสำหรับคลิปนี้บุญรอดสวัสดีครับ